สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะถ้ำจันเขียวนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงถ้ำนะคะถ้ำใหญ่แล้วนะคะ คือถ้ำใหญ่ถ้ำจันเขียวแล้วนะคะ เราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ นี่นะคะ ถ้ำใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากนะคะน่าอยู่เป็นถ้ำธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ เราจะเข้าด้านในเนาะ เข้าไปดูด้านในกันนะคะ นี่นะคะพอมาถึงนะคะ ชุ่มฉ่ำเย็นกับน้ำนะคะ น้ำที่ตกลงมาจาก หลัง ถ้ำนะคะโอ้โหดูสิคะ น้ำตกลงมาจากหลังถ้ำ แรงเหลือเกินนะคะแรงเหมือนเดิมนะคะ นี่ดูสิคะถ้ำใหญ่อลังการ มากๆนะคะนู่นนะคะ ดูนะคะนู่นค่ะ จะให้ดูรอบๆเลยนะคะ บางครั้งก็จะมัวนะคะถ้ำจันเขียวนะคะเห็นไหมคะ ข้างในท้องท้องถ้ำนะคะเขียวนะคะ เขียวสุดสายเลยนะคะเรียกว่าถ้ำจันเขียวนะคะ นี่นะคะ เป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ของภูหลวงนะคะ แห่งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันพระมั้ง ท่านอาจารย์จัดดอกไม้นะคะ สงสัยนะคะ โอ้โห ร้อนนะ นี่นะคะ อ่า ดูสิ น้ำนะคะ ตกลงมาจาก หน้าถ้ำเลยนะคะโอ้ย เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนนะคะตอนนี้ กระหายน้ำมากเลยนะคะเดินทางมาไกลนะคะ กระหายน้ำมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะตักกินตรงนี้นะคะนี่ค่ะน้ำนะคะ น้ำกินนะคะ ที่บริสุทธิ์ใสสะอาดมาจาก บนภูเขานะคะ ไป เย็นชื่นใจนะคะ เหนื่อยมากเลยนะคะดูสิคะน้ำนะคะ อิ่มเอิบไปด้วยน้ำนะคะดูนะคะ นี่แหละค่ะคือถ้ำจันเขียวนะคะ นี่นะคะทั้งหลายอ่าใครก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะคะ ถ้าท่านไหนที่จะเดินมาไม่ถึงนะคะไกลมากเลยนะคะ จากบ้านกกตูมมาโอ้โหนะคะไม่รู้กี่โล เดินมาก็ ไม่ได้จับเวลานะคะ ประมาณนะคะ ประมาณห้ากิโลนะคะ นี่คือประมาณนะคะ นี่นะคะ กลับก็คงจะเกือบสิบกิโลก็ประมาณสิบโลนะคะ นี่นะคะ ค่ะ เป็นสถานที่แต่เก่าแต่ก่อนนะคะ ชาวบ้านเราก็มาบ่อยอยู่นะคะ ค่ะ จะให้ดู รอบๆนะคะ ค่ะ ข้างบนนะคะ นี่นะคะ พระอาจารย์จำพรรษาอยู่ที่นี่นะคะ ก็สององค์นะคะ นี่นะคะ จะอยู่สององค์นะคะ จะเป็นถ้ำที่ใหญ่นะคะ ในภูหลวงนี้ ถ้ำนี้จะใหญ่ที่สุดในภูหลวงนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่ที่สุดเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นลึกเข้าไปนู่นนะคะ ที่นอนของพระอาจารย์นะคะ ก็นอนอยู่ ด้านในนู้นนะคะ เป็นที่ที่ เป็นที่ที่ว่าไปก็ สบายนะคะ ค่ะ ที่สบายสบายนะคะ ใหญ่กว้างนะคะ อ่า นี่ค่ะ ดูสิคะ นี่ก็คือหน้าผานะคะ บนนี้ก็คือหน้าผานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ ก็ตกลงมาจากหน้าผานี่นะคะ อ่า ตกลงมาจากหน้าผาอย่างนี้นะคะ ที่ตกลงมาใช้นะคะ จะตกลงมาจากหน้าผาอยู่แบบนี้ เดือนสี่เดือนห้าก็ไม่หมดนะคะ น้ำนี้จะไหลอยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะไหลลงมาอยู่ประจำเลยนะคะ อ่า ตกลงมาอยู่แบบนี้ประจำเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะเดินไปดูทางนู่นคือโรงครัวนะคะ ถ้ำนี้อยู่มานานหลายปีแล้วนะคะ แต่ ก็พระก็ ประจำอยู่สององค์มานานหลายปีแล้วนะคะ ก็ความเจริญก็คงจะก็แค่นี้นะคะ เพราะห่างไกลความเจริญนะคะ อยู่ไกลมากเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู จะพาไปดูโรงครัวนะคะ นี่เป็นศาลาเล็กๆที่ ฉันข้าวนะคะศาลาเล็กๆนะคะ ดูสิคะ ด้านหน้าผานะคะ ก็อยู่หน้าผาเลยนะคะ นี่นะคะ ก็อยู่ที่หน้าผาเลยนะคะถ้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ น้ำที่หยดลงมาจากหน้าผา แล้วก็ที่ถ้ำนะคะ ดูสวยงามมากนะคะ สวยงามเป็นธรรมชาติมากนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ น้ำตกลงมาจากสูงมากนะคะ ค่ะเราจะไปนั่งอาบน้ำทิพย์กันตรงนั้นนะคะ ก็ได้นะคะ ถือบางคนเชื่อนะคะ ว่าเข้าลงไปนั่งอาบน้ำทิพย์ตรงนั้น แล้วจะมีโชคมีลาภหรือว่าจะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีสบายนะคะ ก็บางคนเชื่อนะคะแต่เราก็อาบน้ำแถวที่ห้องน้ำนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่นะคะ ย่าก็มาบ่อยนะคะ แต่ละปีย่าก็มาบ่อยนะคะย่าก็มากราบไหว้นะคะ กราบไหว้ องค์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ค่ะ แต่ก่อนชาวบ้านกกตูมนะคะ บ้านกกอกนะคะ มีโชคมีลาภ กับสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ มากนะคะ มากนะคะค่ะ ไม่ใช่น้อยนะคะ นี่ค่ะ ด้านนู้นก็มีน้ำเหมือนกันนะคะ แต่น้ำตกไม่มากนะคะ ตกลงไม่มากเหมือนกับด้าน ฝั่งทางหน้าถ้ำนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นถ้ำนะคะ เป็นที่พักสงฆ์เป็นที่อยู่ของพระอาจารย์นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นน้ำตกลงมาแบบนี้นะคะ อ่าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตลอดกาลเวลาตลอดปีตลอดเดือนเลยนะคะ ไม่ว่าฤดูแล้งฤดูฝนนะคะ ตกลงมาแบบนี้เลยนะคะ ทำให้เย็นนะคะ อยู่ในถ้ำนะคะทำให้เย็นทำให้ อ่ารู้สึกสบายนะคะ นี่นะคะ เดือนห้านะคะ ร้อนๆนะคะ อยู่แบบสบายๆเลยนะคะ เย็นๆเลยนะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ